นี่เป็นคลิปวิดีโอล่าสุดนะครับที่ตำรวจนครบาลนะครับนำกำลังเข้าจับกุมนายสันทนะนะครับอดีตตำรวจ ซึ่งตอนนี้นะครับในฐานความผิดกรณีที่อุ้มรีดไถนะครับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับก็คดีตั้งแต่ปี หกสี่ นะครับล่าสุดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผ่านไปแค่ สี่ ปีเท่านั้นล่าสุดนะครับตำรวจได้มีการสอบปากคำนะครับทางด้านผู้เสียหายจนแน่ชัดหลักฐานชัดเจนนะครับได้ออกหมายจับเรียบร้อยนะครับล่าสุดเข้าไปรวบได้ที่คอนโดหรูนะครับเนื่องจากเจ้าตัวกำลังประชุมกับลูกน้องอยู่นะครับทางด้านเจ้าตัวนะครับมีอาการตกใจนะครับเนื่องจากไม่คิดว่าตำรวจจะเข้ามาบุกจับกุมในขณะนี้นะครับตอนนี้เราต้องมาจับตาดูกันนะครับว่าคุณสันทนะจะทำอย่างไรต่อนะครับสำหรับข้อหานี้นะครับก็เกิดตั้งแต่ปี หกสี่ แล้วนะครับคงไม่ช้าไม่เร็วเกินไปที่จะออกหมายจับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเดี๋ยวเรามาตามต่อเรื่องนี้นะครับหากมีความคืบหน้าเรื่องนี้เดี๋ยวเราจะมารายงานให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบนะครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวลองมาสวัสดีครับ
พี่สันทนะ
สวัสดีครับรอง
รอท่านรองท่านรองมันเกิดอะไรขึ้นครับ
มีอะไรอยากชี้แจงไหมคะ
มันเกิดอะไรขึ้น
ผมโดนหักหลังเป็นคดีเก่าตั้งแต่ปีหกสี่
ใครมันหักหลังใครอ่ะ
เชิญเชิญเชิญด้านห้องสอบสวนครับ
ทั้งการเมืองทั้ง ตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะ
อ่า ไปกล่าวหาขนาดนั้นมันมีหลักฐานเหรอ
ก็ ผมถึงบอกผมทำเรื่องแล้วกำลังอยู่ระหว่างทำเรื่อง
มี
อ่า
ขอความเป็นธรรม
มีเรื่องขอรายเดือนห้าแสนไหมครับรอง
กับอัยการ นะ
แล้วไป
มีเรื่องขอรายเดือนห้าแสนไหมครับ
ขอใครเดือนห้าแสน
รายเดือนมีไหมมีไหม
มีแต่ผมร้อง
ครับครับว่า
มีแต่ผมร้องตำรวจนะแต่ละโรงพักหรือผู้บังคับการคือตำรวจในนอ
อ่า
อ่า
ถูกผมร้องเกือบแทบจะทุกทุกทุกหน่วยงานซึ่งก็มันก็เป็นเรื่องจริง
อ่าแล้วจับจับ จับเนี่ยมันเป็นหมายจับไหนอ่ะ
ตอนนี้ เขาเพิ่งไปขออนุญาตศาลออกหมายคดีตั้งสี่ปีที่แล้วซึ่งมันมันผมมามอบตัวหมดไปแล้ว
อ่า คดีอะไร
อ่า
ที่โรงพักทองหล่อ
คดีอะไร
ที่เขากล่าวหาว่าผมไปอุ้มคนไต้หวัน
อ่า
ซึ่งคดีนั้นเนี่ยนะมัน คือสำนวนเนี่ย อัยการเขาสั่งฟ้อง
นะฮะ
เขาให้ผมเนี่ยไปมอบตัวเพื่อต่อสู้คดีแต่ผมเนี่ย ทำหนังสือขอความเป็นธรรมที่อัยการอยู่แต่ระหว่างนี้เพิ่งไปพบอัยการฝ่ายมา ศาลอัยการอัยการกรุงเทพใต้ปรากฏว่าเขาพนักงานสอบสวนที่เนี่ยไปขออนุญาตศาลท่านออกหมายจับผม
อืมแล้วไม่เกี่ยวข้องไม่เกี่ยวข้องกับเว็บพนันเหรอที่บอกว่า
เมื่อสองวัน ผม ไม่ได้เกี่ยวข้อง
อักษรสอเรื่องไม่เกี่ยวนะ
อ๋อไม่เกี่ยวอ๋อ
เอาให้แน่
นี่ถ้าสันทนะเกี่ยวข้องสันทนะมีแต่จะชี้เป้าว่าใคร
อ่า
ทำเว็บพนันอะไร
อ่าฮะ
รวมถึงฝ่ายการเมืองด้วยแต่ขณะนี้มันมั่วกันทั้งไอ้โจ๊กทั้ง
อ่าฮะ อืม
ไอ้ต่อศักดิ์อะไรผมก็เลยมายังไม่อยากยุ่งแต่พออยาก
อ่า อ่า
ก็อยากจะตัดคือคือเป็นหมายจับไม่เป็นไรแต่มันคนละคดีไม่ได้เกี่ยวข้องเรื่องเว็บเรื่องอะไรเลยไม่เกี่ยวโอ้โห
อ่า มั่นใจนะ อ่า
สันทนะพูดแล้วคำไหนก็คำนั้น
โอเค
นะไม่ได้เกี่ยวข้องแต่ว่าเขาจะมากลั่นแกล้งผมนะหรือจะตัดตอนอะไรเรื่องนี้เรื่องนี้ผมใช้สิทธิประกันได้มันไม่มันคดีเก่าไม่ได้กังวลแต่มันจะทำให้ยุ่งยากต่อไปทางการเมืองเพราะเรื่องนี้ต้องรู้ว่าฝ่ายการเมืองผมก็ไม่ยอมเขา
โอเค อ่า
นะแล้วใครสั่งการเรื่องนี้และส่งมาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ แล้วในนครบาล
ใครครับใครครับใครครับ
ต่อไปก็นครบาลมันก็จะไม่เป็นสุขถึงบอกว่า นี่เปิดศึกกับโจ๊กคนหนึ่งก็พอแล้วจะมาสันทนะอีกคนเดี๋ยวมันก็สังคมมันก็จะวุ่นวาย
กำลังกำลังบอกว่าตอน
นะ อย่าไปทำให้มันมีเหตุนะ
กำลังกำลังบอกว่ากรมตำรวจจะเปิดศึกกับสันทนะ
ก็ก็แล้วใช่ไหมล่ะอย่างผมเนี่ยจะหนีไปไหนเนี่ยนะโทรศัพท์หมายออกตั้งแต่วันที่สิบโทรศัพท์กิ้งเดียวผมก็มามอบตัวแล้วทำไมต้องเอากำลังไปเยอะแยะไปถ่ายทำแบบนั้นน่ะผมเป็นอาชญากรอะไรที่ไหน
ถ้าไม่แน่จริงตำรวจเขาจะไปจับได้ยังไงอ่ะเขาก็ต้องมีหลักฐานนี่
ก็ก็ ก็มันคดีเก่า นี่ไปขอศาลอนุญาตออกหมายจับใหม่มันมันคดี